그대 잠깐 눈을 붙일 때 나는 마음에 불을 붙여요. 비밀의 나만의 초콜릿.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง UMIKOSIMS Channel กันนะคะ part นี้เราตั้งใจที่จะมาสอนทุกคนตั้งค่า ReShade กัน แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะลึกลับซับซ้อนนะคะ เพราะว่าตอนที่เราทำอ่ะ เราทำมั่ว <laughs> เราทำมั่ว เรากดเล่นมั่วไปหมดเลยนะคะทุกคน ก็คือพอเราทำอ่ะ เราก็แบบว่าลองดูว่าสีไหนอะไรยังไงที่เราชอบ ก็คือเราติ๊กมั่วไปหมดเลย แล้วติ๊กข้างล่างที่เลือกเฉดสีเสร็จไม่พอนะคะ เรายังมีมาแบบว่ามาตั้งค่าสีให้แบบว่าเพิ่มเติมอ่ะ ยิบย่อยที่มันค่อนข้างที่จะเยอะมาก แล้วเราไม่รู้ว่าค่าเริ่มต้นอ่ะ มันเป็นยังไง <laughs> มันเยอะมากจริงๆนะคะ นี่คือเราทำแบบว่ายิบย่อยเองค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่าเรา save แล้วนะคะ save preset นี้ไว้แล้ว เราใช้ชื่อว่า UMIKOSIM เราคิดว่าเดี๋ยวจะพยายามหาช่องทางนะคะ ที่จะเอา preset ที่เราตั้งค่าไว้เนี่ย ออกมาให้ทุกคนได้ดาวน์โหลดกัน แต่ว่าตอนนี้เราขอหาวิธีก่อนนะคะ ยังทำไม่เป็นเท่าไหร่ ก็ได้ประมาณนี้ อันนี้นะคะก็จะเป็นสีที่เราใช้ preset นะคะ ที่เราตั้งค่าไว้ ส่วนอันนี้ก็เป็นสีที่เกมให้มานะคะ ประมาณนี้เลยความแตกต่าง นี่นะคะ สีก็จะสดขึ้นมา มีความสว่างขึ้นมาจากสีตั้งต้นของมันนะเนาะ ก็จะดูแบบว่าเวลาซิมไปอยู่ที่มืดๆมันก็จะมองเห็น แล้วก็สีมันก็จะดูสดใสขึ้นมานะคะ เดี๋ยว part นี้นะคะ เราจะให้น้องโนเอลเนี่ยไปขอผู้ชายเป็นแฟน แล้วก็ขอผู้ชายแต่งงานกันนะคะ เดี๋ยวขอไปเล่นโหมด gameplay ของน้องก่อน เพราะว่าค้างไว้นานมากแล้ว ไม่ได้เล่นสักทีนะคะ เดี๋ยวต้องเคลียร์ mod เดี๋ยวอัปเดตภาคใหม่ อะไรต่างๆ ก็คือปล่อยน้องล้างมานานมาก แล้วน้องก็ bug กระจุยกระจายมากเลยโอเค ก็มาถึงแล้วนะคะน้อง วันนี้นะคะก็คือเป็นวันอาทิตย์
Uh-huh.
ตอนนี้ก็ ห้าทุ่มครึ่งนะคะ
Miranai. Willie.
วันที่เรามีเรียนก็รู้สึกว่าจะเป็นวันจันทร์นะคะ มีเรียน2วิชาเนาะ โอเค
Ooh.
เดี๋ยวคิดว่าเราน่าจะต้อง อุ๊ย ลืมไปนะคะว่า ภาคใหม่ที่เขาให้มาเนี่ย มันมีแอปใหม่ขึ้นมานะคะ ก็คือ Social Bunny เนาะ เดี๋ยวเราให้น้องเนี่ยทำการเปิดแอป Social Bunny ก่อนนะคะ นี่เป็นอย่างนี้เลย แล้วเราก็ทำการเพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะ เพื่อนที่เราจะเพิ่มได้ก็คือเราต้องไปรู้จักกับเพื่อนก่อนนะคะ แล้วเราก็ กดเพิ่มเพื่อนจากรายชื่อตรงนี้เลย แล้วก็เราจะโพสต์อะไรได้ก็คือเราจะต้องเจอเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยใหม่ๆนะคะ ถึงจะโพสต์ได้ ตอนนี้เรายังโพสต์อะไรไม่ได้นะคะ แล้วก็ข้อความเราสามารถ ส่งข้อความหาเพื่อนเพื่อเพิ่มปฏิสัมพันธ์ของเรากับเพื่อนนะคะ แล้วก็สามารถจีบผู้ชายผ่านทางข้อความได้เลย แล้วก็สามารถติดแฮชแท็กนะคะ เราสามารถที่จะจีบผู้ชายโดยการแท็กหาได้เลยแบบนี้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาเป็นแบบแนวคร่าวๆนะคะ มันก็จะมีแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยว่ามีอะไรขึ้นมา แต่ว่าอ้าวก็ไม่เห็นมี <laughs> แจ้งเตือนอะไรเลย โอเค ไม่เป็นไร ประมาณนี้นะคะ แอปใหม่ของเรา นอกจากจะต้องติดโทรศัพท์ในชีวิตจริงแล้วก็ต้องมาติดโทรศัพท์ใน โลกแห่งซิมด้วยนะคะ ตอนนี้น้องก็ เริ่มปวดฉี่นิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการบั๊กให้น้อยที่สุดนะคะ เราก็จะพยายามทำให้ค่าต่างๆของน้องเนี่ยไม่ต้องลดลงมาก เพราะว่ามันจะได้ง่ายต่อการใช้ชีวิตของน้องนะคะ ไม่ให้น้องอิสระมากเกินไป เดี๋ยวเราจะเอางานไปนำเสนอนะคะ เริ่มได้ตอนแบบ8โมงเช้าตอนนี้ อุ๊ย มันสกปรก เดี๋ยวให้น้องขัดขัดถูๆล้างๆก่อนนะคะ คือตอนนี้เรากลัวว่าน้องโนเอลจะหิวข้าว เพราะว่าน้องไม่สามารถที่จะกินข้าวในบ้านน้องได้นะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำการบ้านในบ้านได้ ดื่มน้ำก็ดื่มในบ้านไม่ได้ คือมันวุ่นวายมาก เดี๋ยวเราขอให้น้อง เอาไงดี ไปกินข้าวข้างนอกนะคะ มากินข้าว มาซื้อข้าว อ้าว ร้านยังไม่เปิด ไม่มีร้านตั้งเลย น่าจะต้องรอก่อนนะคะ ตอนนี้ดึก น่าจะดึกอะ ตีสี่ ร้านยังไม่เปิด <laughs> ตีสี่หรือกี่โมง โอ้ ตีหนึ่งนะคะ ตีหนึ่ง มองผิดนะคะตะกี้ โอเค เดี๋ยวให้น้องมานอนก่อนก็แล้วกัน น้องยังไม่หิวขนาดนั้น แต่กลัวว่าน้องหิวแล้วน้องจะไปแบบว่าทำของพังอีกนะคะ โอเค ตอนนี้ก็รอน้องตื่นก่อนนะคะ อุ๊ย เราลืมให้น้องทำ quest วันเสริมสร้างทักษะนะคะ วันนั้นก็เลยแบบโอ้น้องเลวร้ายไปเลยนะคะ ไม่เป็นไร ขอแก้ตัวใหม่ในโอกาสหน้า <laughs> โอเค น้องตื่นแล้วนะคะ ตอนนี้ตีสี่จะตีห้าแล้ว น้องเริ่มหิวข้าวแล้ว อย่าไปทำกับข้าวค่ะลูก ไปทำไม่ได้ ไปทำแล้วพังทุกทีเลย มานี่ค่ะ มานั่ง มารอร้านเปิด ร้านมาตั้งแล้วนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเรารอให้ร้านมันเปิด แล้วก็ให้น้องซื้อข้าวกินเอานะคะ แล้วก็รอเวลาไป present งานนะคะ เพราะว่าเราพยายามที่จะเล่นไม่ให้มัน bug เราลองมาเล่นแล้วรอบหนึ่งแล้วมัน bug นะคะ ก็คือแบบทำอะไรก็คือหงุดหงิดไปหมดเลย นี่ก็พยายามที่สุด
Bipatina?
แล้ว
Flargs.
โอเค อุ๊ยใครวิ่งไป
What? Orphine.
<laughs> น้อง ขอสโมซ่าละกันเนาะ ขอสโมซ่าที่หนึ่งค่ะคุณป้า
Yibs. Habinka, Quib Bayume, Doomba Yakabaz Shaven, Nul Koivin Faheb.
นี่ ได้มา แล้ว อุ๊ย
<laughs> Vadish.
ร้านข้างๆก็มาเปิดแล้ว หน้าคล้ายกันเลย แต่งตัวก็เหมือนกัน ฝาแฝดกันหรือเปล่าคะคุณป้า แล้วเราก็มีเพื่อนมานั่งกินข้าวด้วยนะคะ นี่คือข้อดีของการออกมาทานข้าวข้างนอกบ้าน
Arnarb Zurza.
ประมาณนี้เลย ดีงามนะคะ ตอนนี้ก็6โมงแล้ว
Shippy Shefflin. Toby Vumu.
เราจะต้องรอให้ถึงเวลา8โมงเช้านะคะ ถึงจะไปมหาลัยเพื่อที่จะเอางานไป
Fukaru.
present ได้ โอเค เดี๋ยวเราให้น้องมาลองต่อรองซื้อสินค้าอันนี้ละกัน ซื้อผลไม้นะคะไปกิน
Vapin slash?
อุ๊ยกดผิด
Imbuya Koyim.
Heaven E.
อุ๊ยบันนี่อะไร แจ้งเตือน
Wenzel Feed.
คือมีผู้ยอดติดตามเพิ่มเข้ามา16คนนะคะ ไม่รู้มาจากไหน งงเหมือนกัน
Guru Panavi.
มา เดี๋ยวเราให้น้องนะคะ
Trangela.
สั่งสินค้ากับคุณป้าก่อน
Kamib. Lashu.
เมื่อกี้ลืมกดต่อรองราคา ไม่เป็นไร ขอดูก่อนนะคะ อุ๊ย เอาผลไม้ไหม เขาก็จะขายเป็นพวกผลไม้แล้วก็ของต่างๆนะคะ เราขอซื้อสตรอเบอรี่
Gorgonor.
อุ๊ยแพงอ่ะ
Resanu?
Walake.
Askina.
300 แพงเวอร์ โอเค
Rezo.
มีอะไรใหม่ไหม อุ๊ย อ๋อ ผู้ชาย react โพสเรานะคะ แล้วก็เพื่อน react โพสเรา โอเค
C. Varpasa Kampo.
ประมาณนี้แล้วกัน
Sawota.
เดี๋ยวเราให้น้องโนเอลนะคะ กลับขึ้นห้องก่อนเพื่อที่จะไปรอให้มันถึงเวลา8โมงเช้านะคะ ตอนนี้ใกล้แล้วจะ7โมงแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะวุ่นวายกันมากมายอยู่เหมือนกันนะคะ ในตอนที่มันแบบอัปเดตมา <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน เหนื่อยใจทุกครั้งที่มีการอัปเดต แต่คงต้องรอแหละ เหมือนภาคWedding Story ตอนนี้ก็คือแบบว่าดีขึ้นมามากแล้วนะคะ ในภาค Wedding Story อุ๊ย อย่าเพิ่ง เดี๋ยวเราให้น้องมาดูทีวีรอแล้วกัน มาค่ะ โนเอล อ้าว น้อง บักหรอ ตอนแรกยังดูได้อยู่เลย ทำไม ให้มันนั่งก็แล้วกัน โอเค ปวดหัวมากเลยนะคะ กับการบัก เดี๋ยวคิดว่าเราขอไปเล่นแบบว่าตั้งใจให้น้องไปเรียนไป present งานให้เสร็จให้ผ่านพ้นในวันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพอน้องเรียนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับมาอีกทีหนึ่ง มาแล้วค่ะ น้องเราได้ส่งน้องไปเรียนเสร็จแล้วนะคะ ในวันนี้ <laughs> เราก็ให้น้องกดฟังอย่างตั้งใจนะคะ ตอนนี้ก็อุ๊ย เมื่อกี้มือใคร <laughs> ของมิสซี่หรอหรือยังไง โอเค น้องรอน้องกลับมา น้องกลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราให้น้องทำความสะอาดกระบะทรายก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราคิดว่า อุ๊ย น้องเริ่มหิวแล้ว อุ๊ย ผู้ชายมาพอดีเลย ว่าจะชวนออกเดทพอดีเลยนะคะ มา ยอมให้ผู้ชายมาเข้าห้องก่อน แล้วเดี๋ยวจะชวนออกเดทนะคะ ว่าในวันนี้ เพราะว่าเราจะรีบ รวบหัวรวบหางกินกลางตลอดตัวกันแล้วนะคะ <laughs> เพราะว่าเราอยากให้น้องมีลูกแล้วมา ว่าจะเล่นชิวๆ อ้าวผู้ชาย ทางเข้าอยู่ทางนี้ค่ะ ไปเข้าอะไรตรงนั้น โอ้ยปวดหัวนะคะ ปวดหัวมากจริงๆ มาชมกันหน่อยแล้ว ชมเชยรูปลักษณ์ของผู้ชายนะคะ
Luna Basella.
คุณหล่อจังเลยค่ะ ฉันชอบมาก แล้วก็ชวนออกเดทเลยนะคะ ชมเสร็จก็ชวนออกเดท ไปค่ะ ไปเดทกันไหมคะ ไปเดทกับฉันเถอะนะ ได้โปรด ขอร้อง มาค่ะ เดี๋ยวเราเลือกสถานที่ในการออกเดทกันนะคะ เราจะเลือกเป็นตรงนี้นะคะ โอเค มาเลย อันนี้เป็นสถานที่ที่เราโหลดมาอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราจะพยายามรวบรวมสถานที่แล้วก็มอดต่างๆนะคะสำหรับการสร้างบ้านเนาะ แต่คิดว่าน่าจะมีไม่กี่เจ้าอะที่เราแบบโดเนทเขามา แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเขาน่าจะปล่อยฟรีกันแล้วนะคะ เพราะว่านโยบายใหม่ของEA ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวขอทำคลิปแยกอีกทีต่างหากนะคะ ตอนนี้ก็ ขอให้น้องมาทัวร์ก่อนมาค่ะ เดี๋ยวให้ดูสถานที่กันชัดๆกว่านี้ก่อนนะ นี่ก็จะประมาณนี้เลย สวยมาก แบบว่าใครมาเที่ยวงานคริสต์มาสที่นี่นะคะ ก็คือจะได้บรรยากาศที่แบบ โอ้กรี๊ดสวย สวยงาม สวยงามที่สุดเลยนะคะ นี้ไม่เกี่ยวกับภาคเสริมใหม่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นนักมอดที่เขาทำไว้ ก็คือน่าจะ ทำมาก่อนที่ภาคเสริมใหม่จะออกมาเสียอีกนะคะ แต่ว่าทำดีกว่าไหมก็ให้คนได้เชยชมกันเลยนะคะ ประมาณนี้เลย สวยงามมาก ดูดีนะคะ คือมันเป็นพื้นที่เล็กๆนะคะ เราก็เลยเอา ตรงนี้นะคะมาตั้งไว้ เพราะว่ารู้สึกว่าไม่อยาก ตอนแรกมันเป็นยิมเก่า เราก็เลยเปลี่ยนมัน เพราะเราไม่ค่อยเข้ายิม เราไม่ใช่สายรักสุขภาพ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูโดยรอบทั่วๆก่อนที่จะให้น้องไปเดทกับผู้ชายนะคะ ประมาณนี้ สวยงาม ดูดีอ่ะ น่าถ่ายรูปไปหมดเลย วิผู้ชายเดินเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราคิดว่าเราจะให้น้องตัดภาพไปตอนที่น้องโนเอล แล้วก็ผู้ชายจีบกันนะคะ อุ๊ย เขามาแย่งซีนเราอ่ะ
Jalurba Kitsune. Zinze Quohaven.
<laughs> เขามาแย่งซีนเราทำไม
Rujasapa. <laughs> Grinia his.
นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูตอนที่น้องเดทกันเลยดีกว่านะคะ
Nay.
그대 잠깐 눈을 붙일 때 나는 마음에 불을 붙여요. 비밀의 나만의 초콜릿. 그대 차가운 몸을 녹일 때 나는 초콜릿을 녹여요. 비밀의 나만의 초콜릿. 비스켓도 아니야. 쿠키는 더욱 아니지. 내 달콤한 그대에겐 초콜릿이 어울려. 한 입에 쏙 들어 갈 때에 마법의 주문을 외운다. 나를 사랑하길.
น้องเล่นเครื่องเล่นด้วยกันนะคะ ด้านนี้ก็เล่นปาเป้าแข่งกันอยู่ แต่ว่าเรามาสะดุดกับน้องหมีทั้ง5และหญิงสาวทั้งที่อยู่ตรงกลาง <laughs> คือเขาว่าทำอะไรกันน้องหมีเต็มไปหมดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะให้น้องโนเอลนะคะ ขอผู้ชายแต่งงานกัน คือเราขอผู้ชายเป็นแฟนแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ตะกี้ แต่ว่าเราไม่ได้อัดไว้ลืมนะคะ ก็ลืมกดอัด ก็เดี๋ยวข้ามขั้นมา ขอเป็นแฟนปุ๊บ ขอแต่งงานกันไปเลยในวันเดียว <laughs> นะคะ โนเอล yes นะคะ yes I do นะคะ นะ ขอหามุมก่อน มา แล้ว ขอเป็นแฟน ไอ้ ขอแต่งงาน แต่งงานกับฉันนะคะคุณ โอเคครับ นี่ เรียบร้อย <laughs> น้อง รวดเร็วมากเลย ขอเป็นแฟนปุ๊บแล้วก็ขอแต่งงานเลยนะคะ ภายในวันเดียว
Dag dag.
แล้วผู้ชายของเราก็มาเล่นเกมต่อ อีหยังวะ คือ <laughs> เพิ่งขอแต่งงานเอง คุณจะหวานแหววกับฉันหน่อยไม่ได้หรอคะ
Conkaroo Nay.
เดี๋ยวเรายังวางแผนจัดการแต่งไม่ได้นะคะ จะรีบร้อนเกินไป มันยังเร็วเกินไป เขาไม่ให้เราจัด เดี๋ยวเราขอมาจีบผู้ชายก่อนนะคะ มาแบบว่าหวานแหววกันหน่อย แหม ขอแต่งงานเสร็จก็คือ คุณเธอจะ
Hippoa
ไม่หวานกันเลยเหรอ คุณเธอจะไปเล่นเกมกันอย่างเดียวเลยเหรอทั้งคู่
Yeah, wavy Squecky.
Olivar Zamonis Arrow.
Amushpina Gome. Tinoba Zilong.
Dag dag.
Goni. Norse Pando. Tuma Fanul. Rifse Vidri.
โอเค
Singula Yamishka.
เดี๋ยวเราให้น้องนะคะ
Ishidor Naya.
สวีทกันนิดนึงนะคะทุกคน ให้ กุม มือแล้วก็
Gora Uchne. Benorth Gorb.
ให้
Snorps.
อะไรดี จุ๊บแก้มแล้วกันนะคะ มา โนเอลลูก มาหวานกับผู้ชายหน่อย ว่าที่สามีของหนูอะ
Swekush.
นั่นแหละค่ะ ให้มีโมเมนต์หวานๆกันหน่อย ประมาณนี้นะคะ เราก็ได้ทำการขอผู้ชายแต่งงานเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะคะ
Honka Thori.
แต่เงินทุนของเราคือเหลือ 1,400 ซิโมลิออน
Tway Mosh.
<laughs> คือเหลือน้อยมากเลย
Vinipkashao.
โอเค
Kappa Bencho.
ประมาณนี้ เดี๋ยวเราให้มาดูอันนี้หน่อยดีกว่า ตรงนี้นะคะ มันสามารถนั่งได้จริงๆ อ้าว กดผิดนะคะ น่าจะต้องคลิกตรงนี้ โอเค น้องโนเอลสามารถขึ้นไปนั่งได้แบบเห็นตัวแบบว่าไม่ได้วาร์ป
Weevo Bepso.
Papamoy Zerxor.
เข้าไป
Philippine.
ก็คือคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับเด็กแหละ แต่ว่าน้องก็ใครๆก็สามารถขึ้นได้นะคะ จะประมาณนี้เลย
Buena.
น้องก็จะแบบว่าขึ้นไปนั่งเล่นแบบนี้กันให้เราเห็นๆกันเลยนะคะ แต่ว่าเสียดายที่
Gaba, Gaba, Pomere Guas, Confuibo.
มันขึ้น ได้แค่คนเดียว แต่เรารู้สึกว่ามันเล็กไป มันน่าจะสร้างมาสำหรับเด็กหรือเปล่า นักทำมอดนะคะ เขาน่าจะทำไว้แบบว่าให้เด็กมาเล่นหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน
Goomba, Watanabe.
แต่ว่าน้องขึ้นได้แบบเห็นตัวตัว ก็โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรานะคะ มาทำการ request react post ของเพื่อนๆใน Bunny Social ของเราก่อนนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เผื่อผู้ติดตามเราจะเพิ่มขึ้น เดี๋ยวเราเพิ่มเพื่อนก่อน โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ เดี๋ยว part นี้นะคะ เราน่าจะต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ part หน้าเราจะไปจัดงานแต่งให้น้องโนเอลกัน รอติดตามกันนะ
그대 잠깐 눈을 붙일 때 나는 마음에 불을 붙여요. 비밀의 나만의 초콜릿. 그대 차가운 몸을 녹일 때 나는 초콜릿을 녹여요. 비밀의 나만의 초콜릿. 비스켓도 아니야. 쿠키는 더욱 아니지. 내 달콤한 그대에겐 초콜릿이 어울려.
Uchi peaches and peaks.
한 입에 쏙 들어갈 때에 마법의 주문을 외운다. 나를 사랑하게 될 거야.